อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ เราเป็นมุสลิม เรามีคำที่ เป็นคำที่บ่งบอกว่าพระเจ้าของเรานะมีพระนามว่าอย่างไร นะครับแล้วประโยคที่พี่น้องมุสลิมจะกล่าวแล้วก็ให้ความสำคัญก็คือประโยคที่บอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วันนี้ท่านพี่น้องท่านผู้ฟังครับ ขอนำเสนอความยิ่งใหญ่ที่บอกว่ามันไม่ได้เป็นความบังเอิญ แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้มาจากผู้สร้างแต่ทั้งหมดมาจากผู้สร้างก็คือ เรารู้จักคำว่าลัฟซุนญะลาละห์ ลัฟซุนญะลาละห์ก็คือพระนามของอัลลอฮ์ที่เราเรียกกันว่าชื่อของพระเจ้านั่นคือคำว่าอัลลอฮ์ แล้วในประโยคที่เราจะปฏิเสธสิ่งอื่นแล้วคงไว้ก็คือการ นับถือแล้วก็ศรัทธาก็คือคำว่าอัลลอฮ์ประโยคนั้นก็คือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ในคำกับประโยคเนี่ยอยากให้ท่านผู้ฟัง นึกตามไปช้าๆแล้วก็ลองเขียนตามก็ได้ครับ คำว่าอัลลอฮ์ก่อน อัลลอฮ์ท่านนึกภาพออกใช่ไหมครับว่ามันจะมีอักษรก็คืออลีฟแล้วมีคำว่าลามลามแล้วก็ฮา อัลลอฮ์นะมาจากอะไรครับอลีฟลามลามแล้วก็ฮาก็คือมีสี่อักษรเนี่ยแต่ว่าถ้านับว่าถามว่าคำว่าลัฟซุนญะลาละอัลลอฮ์เนี่ยมาจากกี่อักษรมาจากสามอักษรอลีฟลามแล้วก็ฮา แล้วท่านลองไปเขียนประโยคคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็คือถ้าท่านเขียนไม่ทันท่านลองฟังผมแล้วจับดูก็ได้ครับมันจะมีลามอลีฟอลีฟลามฮาอลีฟลามอลีฟอลีฟลามลามฮา ก็คือ ลัฟซุนญะลาละผมเรียกสั้นๆว่าคำว่าอัลลอฮ์มาจากสามอักษร คำว่าลัฟซุนคำว่ากะลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ประโยคลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็มาจากอะไรมาจากสามอักษรอัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮ์ก็มาจากอลีฟลามฮาประโยคลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็มาจากอลีฟลามฮา ทันนะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฟังทันจินตนาการและนึกภาพทันใช่ไหมครับหรือที่บ้านของท่านอาจจะมีคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่ข้างๆท่านลองนึกตามเลยครับ ฉะนั้นคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กับอัลลอฮ์เนี่ยมาจากสามอักษรถามว่ายิ่งใหญ่ไหม ท่านลองไปดูภาษาอะไรก็ได้ให้สามอักษร แล้วท่านลองไปเอาเขียนเป็นคำแล้วเขียนเป็นประโยคแล้วมันเกี่ยวข้องกันอัลลอฮ์เป็นชื่อของพระเจ้าผู้สร้างลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นประโยคของทุกศาสดาทุกรอซูลที่กล่าวแล้วก็สอนอุมมะห์ประชาชาติ แต่บังเอิญถามว่ามันมาเป็นภาษาอาหรับเนี่ยแค่สามอักษรแต่เป็นคำที่ยิ่งใหญ่เป็นประโยคของผู้ศรัทธาทุกคนเนี่ยท่านคิดว่าเป็นความบังเอิญไหม อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ส่งผลแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าต้องมาจากผู้สร้าง ต้องมีผู้กำหนดต้องมีผู้ที่อะไรครับให้เรามา ในภาษาอาหรับมียี่สิบแปดอักษรถ้าเราเรียนกันฮุรูฟุลฮิยาอียะมียี่สิบแปด ถ้านับตามหลักไวยากรณ์มียี่สิบเก้า ถ้านับตามอลิฟบาตาที่เราเรียนมีสามสิบเอ็ด ลองไปดูมียี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ดแล้วแต่เราจะเรียนมาจากระบบไหนแต่เรานับตามสากลก่อนยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ภาษาอาหรับในปัจจุบันเนี่ยอาลีฟไม่มีจุดแต่บามีจุด ตามีสองจุดซามีสามจุดใช่ไหม แต่ท่านลองดูอีกนิดนึงก็คือว่าประโยคคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มีอักษรอาลีฟลามฮาไม่มีอักษรใดที่มีจุดเลย เห็นไหมครับ จากสามอักษรกลายเป็นประโยคและในสามอักษรที่ประโยคนี้ไม่มีอักษรหนึ่งอักษรใดที่มีจุดเลยใช่ไหม นี่คือความบังเอิญหรือคงไม่ใช่ ดังนั้นสามอักษรนี้จากอาลีฟลามฮาแล้วไปเรียงเป็นประโยคที่ อัลลอฮ์บอกนบีให้สอนประชาชาติแล้วนบีมาบอกประชาชาติว่าใครก็ตามที่สุดท้ายของคำพูดของเขาจบด้วยกับประโยคนี้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เขาคือคนที่สิ้นสภาพในสภาพที่มีอีหม่านมีผู้ศรัทธาเป็นผู้ศรัทธาดังนั้นทำไมถึงให้กล่าวประโยคนี้ เพราะประโยคนี้เป็นประโยคที่ใช้ริมฝีปากขยับ แล้วมันก็ง่ายไม่ต้องใช้โคนลำคอไม่ต้องไปออกกล้ามไม่ต้องไปอะไรครับที่กรามแต่เป็นประโยคที่เราควรที่จะกล่าวทุกวันทั้งเช้าและทั้งเย็นแล้วเมื่อชีวิตของเราบั้นปลายเราอาจจะพูดไม่ได้ลมหายใจใกล้จะหมดเนี่ยมันจะขยับริมฝีปากญาติพี่น้องของเราที่นอนอยู่ข้างๆเห็นเราขยับริมฝีปากเขารู้แล้วว่าเรามางูจับกล่าวประโยคลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นประโยคสุดท้ายคนเป็นญาติพี่น้องก็มีความสุขและสบายใจก็จะบอกว่ายอผมมะผมสิ้นสภาพในประโยคสุดท้ายด้วยกระริมฝีปากที่ขยับนี่คือมันจะเป็นสิ่งที่มาจากอักษรแล้วก็เป็นอักษรที่ไม่มีจุดแล้วก็ง่ายกับการพูดจนกระทั่งสุดท้ายอะไรครับไปจบวันที่เราได้สิ้นโลกจากนี้จากโลกนี้นะครับก็ขอให้เราทุกคนได้มีประโยคนี้เป็นประโยคสุดท้ายในขณะที่ชีวิตเราจากไปครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์